oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
เดือนหน้า1กรกฎาคม17นี้เราลุ้นถอดแมส
อ่าฮะ
ทั้งประเทศ
ครับ
เราดูนะฮะ เราจะต้องเจอกับอะไรกันบ้าง 1ก๊าซหุงต้ม ใครไม่ใช้บ้าง
ใช้ทุกครัวเรือน
แม้กระทั่งรายการเราเนี่ยเป็นรายการสตูดิโอคุณยังต้องซื้อก๊าซไว้เลยเพราะอะไรเดี๋ยวมันมีรายการเวลาลูกค้า
ทำ
มา
อ่าฮะ
อาหาร
ก๊าซหุงต้มขนาดถัง15กิโลกรัม ตอนนี้ มันตกอยู่ที่378บาท
ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
อ่าฮะ
จะมีโอกาสปรับขึ้นไปอีกนะฮะ
อือฮึ
มีผล1กรกฎาคมปรับขึ้นแน่นอน
เขาบอกขึ้นกิโลกรัมละ1 บาทหมด
ถูก
ครับ
เท่ากับจะขึ้นไปอยู่ที่เกือบ400 393บาทต่อถัง
อืม
สิงหาคม ปรับขึ้นอีกกรกฎาปรับทิ้งนะ
อืม
อ่าฮะ
ใช่
สิงหาปรับอีก
ค่ะ
แล้วก็ปรับในเดือนกันยาอีกเพราะฉะนั้นไอ้ก๊าซหุงต้มอ่ะ
อืม
ขึ้นตั้งแต่กรกฎาสิงหากันยาขอให้ทุกคนถูกหวยเพื่อไปซื้อก๊าซ
อืม โอ้โห3 เดือนติด
อืม
นอกจากนั้นยังมีไก่เมื่อก่อนเราซื้ออกไก่ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตโลเท่าไหร่
ห้า 5 บาท
บ้า50กว่าบาท
<laughs>
อืม
ไก่อะ50กว่าบาท
อ่ะอกไก่ค่อนข้างถูก
อืม
ถูกต้องป่ะ 55 60 ปีกไก่เนาะก็60
หน่อย ฮะ อืม
70ราคาเขาเขียนเท่าไหร่ ทะลุร้อยไปเรียบร้อยแล้วฮะความจริง
อืม
โอ้โห ค่าครองชีพ
ไก่เป็นขึ้นไปทะลุร้อยแล้ว
ค่ะ
เพราะอะไร วันนี้ถ้าสมมติเราไปดูกันอกไก่ก็ขึ้นทุกอย่างก็ขึ้นเพราะต้องการความต้องการบริโภคในประเทศเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหลังจากเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบประกอบกับต้นทุนวัตถุดิบอาหารสัตว์ค่าขนส่งน้ำมันแพงรวมถึงการบริโภคทดแทนเนื้อหมูเพราะเนื้อหมูมันแพงเกินกว่าที่คนจะกินกันแล้ว
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เอาเนื้อไก่มาทดแทนเพราะฉะนั้นเนื้อไก่ราคามันก็เลยสูงขึ้น
อืม
ใช
มา
่ อืม
ปลาดุกที่เราไปปล่อยๆกันนะ
เออ
เมื่อก่อนโลละเท่าไหร่ปลาดุกอะ
ปลาดุกโล
ปลาดุก
เออโลเท่าไหร่ตอนเราเมื่อก่อนเราซื้อชอบ
เมื่อก่อนตอนที่ฉันสะเดาะเคราะห์ฉันเคยปล่อย
60 70มด
เธอซื้อเหมาตลาดเลยนะมดดำเมื่อก่อนอะ
60 70
เมื่อก่อนฉันซื้อทีละ 100กิโล 200กิโล55บาท
โลละ 20
70 บาทปลาดุก
เมื่อก่อน50บาท
เพราะเธอซื้อเหมาตลาดฉันจำ
อืม
ก็หมอดูให้กูปล่อยตันหนึ่งอ่ะนะกูจนอยู่ไป3เดือนน่ะนะ
ได้ เหมาตลาด
กูห้ามหมอดูคนได้มาอุเธอดวงเธอจะดีมากให้กูปล่อยปลาดุกตันหนึ่งวะ
เออ
โห1,000โลเหรอ
ปลาดุกก็ปรับขึ้น
ก็ใช่ไงฉันก็ไป
ไม่แล้วสงสารอ่ะคือคนจะมาซื้อปลาดุกอ่ะไปทำกับข้าวอ่ะ
ใช่ ถูก
ไม่มีนะวันนั้นปลาดุกหมดเพราะนี้มดดำเหมาอย่างเดียว
ฉันซื้อปลาดุกไปตันหนึ่งอะไปปล่อยถาอีด้าสิปล่อย
นี่ปล่อยเหมือนทำฟาร์มปลาดุกเลยนะฮะ
ก็ใช่ไง
ครับผมปล่อย 1,000 โล
กูยังโกรธหมอดูอยู่ถึงวันนี้
แม่ค้า งงเลยอ่ะเหมาตลาด
แต่ต่อไป ฉันได้ไปหาปลาดุกตันหนึ่งไงอีหมอดูก็ฉลาดฉลาดหลอกกูดีดีเนาะ
แล้วก็ซื้อปล่อยได้ด้วย
หลอกให้กูไปปล่อยปลาดุกปันตันหนึ่งว่ะ
ครับผมปลาดุกขึ้นอีกไหมมด
เออ
วันนี้ปลาดุกอะ
อืม
อยู่ที่เกือบ85 บาท
ใช่
85 87 บาทต่อกิโลแล้ว
โอ้โห
ใช่ แต่ทีนี้มันเป็นเพราะว่าแบบพายุฝนเนี่ยทำให้เป็นอุปสรรคต่อการเจริญเติบโต แล้วก็ผลผลิตอะไรต่างๆด้วยนะคะ อะไรแบบนี้ด้วย แล้วก็รวมถึงการส่งออกเนี่ยมันก็ลดลงนะ แล้วก็ขณะนี้ความต้องการผู้บริโภคก็ยังต้องการด้วย มาดูผักกันบ้างดีกว่า อย่างผักกวางตุ้งเนี่ยเขาก็ปรับราคาขึ้นนะ
ครับ
เมื่อก่อนกวางตุ้งนะแบบ ประมาณ 35-40 กิโลอะไรเงี้ยก็ปรับขึ้นอีก 5 บาท อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
เนื่องจากว่าฝนฟ้าอากาศอะไรเงี้ยมันตกอะไรเงี้ยก็ทำให้เป็นอุปสรรคในการเพาะปลูก
ไม่พูดที่คุณฟังทั้งหมดเนี่ยก็คือเตรียมตัวกันไว้ทุก
อ่าฮะ ครับ
ค่ะ
สิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเปลี่ยนไป
อืม
เศรษฐกิจไง
ในอนาคตเนาะ
เนาะ
เออ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้